บทเรียนสุดท้ายในความเงียบ แสงแดดยามบ่ายสาดส่องกระทบบ้านเดี่ยวสองชั้นที่เคยเป็นวิมานเอกก้าวลงจากรถพร้อมรอยยิ้มที่ยังกรุ่นอยู่บนริมฝีปากรสชาติความหวานจากทริปพักผ่อนสุดสัปดาห์กับหญิงชู้ยังคงตราตรึงเขาบอกพิมภรรยาผู้แสนดีว่าต้องไปสัมมนาต่างจังหวัดแต่ความจริงมันคือการเริงร่าบนความหลอกลวง เขาผิวปากอย่างอารมณ์ดีขณะไขกุญแจบ้านในมือหิ้วถุงขนมของโปรดของน้องต้นลูกชายวัยห้าขวบและผ้าพันขไหมพรมราคาแพงที่ตั้งใจซื้อมาฝากพิมพ์ไม่ใช่เพราะความรักแต่เพื่อใช้มันเป็นเครื่องบรรณาการกลบเกลื่อนความผิดบาปที่ติดตัวมา พิมพ์ต้นพ่อกลับมาแล้วครับ เอกตะโกนเรียกด้วยน้ำเสียงร่าเริงเขาคาดหวังจะได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กๆวิ่งตึกตักมาเกาะขาและรอยยิ้มอ่อนโยนของภรรยาที่มารอรับหน้าประตูเหมือนทุกครั้ง ทว่าสิ่งที่ตอบกลับมามีเพียงความเงียบ มันเป็นความเงียบที่กรีดลึกเข้าไปในความรู้สึกเป็นความว่างเปล่าที่ทำให้ลมหายใจของเขาเริ่มติดขัดเอกขมวดคิ้วพลางเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นบ้านทั้งหลังสะอาดสะอ้านและเป็นระเบียบเรียบร้อยจนผิดปกติไม่มีของเล่นวางเกลื่อนพื้นเหมือนเคยไม่มีกลิ่นหอมของมื้อเย็นที่พิมพ์มักจะเตรียมไว้รอท่า พิมพ์เสียงเรียกครั้งที่สองเริ่มสั่นเครือ เขาโผล่ขึ้นบันไดไปยังห้องนอนหัวใจเต้นรัวด้วยลางสังหรณ์บางอย่างที่เยือกเย็นและเมื่อผลักประตูเปิดออกภาพตรงหน้าก็ทำให้เข่าของเขาทรุดลงกับพื้นทันที ตู้เสื้อผ้าเปิดอ้าความว่างเปล่าอยู่ข้างในนั้น เสื้อผ้าของพิมพ์และลูกหายไปจนหมดสิ้นเหลือเพียงไม้แขวนเสื้อเปล่าๆที่แกว่งไกวตามแรงลมจากหน้าต่างราวกับจะเยาะเย้ยความโง่เขลาของเขา เอกตะเกียกตะกายลงมาข้างล่างสายตาพลันไปสะดุดเข้ากับซองเอกสารสีน้ำตาลที่วางโดดเด่นอยู่กลางโต๊ะอาหารข้างกันนั้นมีแหวนแต่งงานวงเกลี้ยงที่เขาเคยสวมให้เธอในวันสัตย์ปฏิญาณวางทับอยู่ราวกับจะประกาศอิสรภาพ มือที่สั่นเทาหยิบซองนั้นขึ้นมาเปิดดูข้างในไม่ใช่จดหมายตัดพ้อไม่มีการด่าทอหรือฉากตบตีให้สาสมกับความเลวร้ายที่เขาทำ มีเพียงใบหย่าที่ลงชื่อฝั่งเธอไว้เรียบร้อยแล้ว ที่ไม่ได้แค่จากไปแต่เธอพาลูกหายไปจากชีวิตของเขาอย่างสมบูรณ์แบบข้อมูลเบื้องต้นที่เขาได้รับรู้ในเวลาต่อมาคือเธอตัดสินใจเปลี่ยนนามสกุลลูกหนีและตัดทุกช่องทางการติดต่อนี่คือฟางเส้นสุดท้ายที่ภรรยาผู้เงียบเชียบหยิบยื่นให้เมื่อความอดทนสิ้นสุดลง จากผู้ชายที่มีทุกอย่างมีครอบครัวที่อบอุ่นมีภรรยาที่ซื่อสัตย์บัดนี้เอกเหลือเพียงความเงียบและศักดิ์ศรีที่หลุดลุ่ยไม่ชิ้นดีเขาจะกู้คืนชีวิตตัวเองกลับมาได้หรือไม่หรือความผิดบาปนี้จะกลายเป็นรอยตีตราที่จะสอนใจเขาไปจนวันตายพันธนาการที่ขาดสะบั้น เอกเปิดซองเอกสารออกด้วยมือที่สั่นระริกเขาเตรียมใจไว้ว่าจะเจอถ้อยคำด่าทอที่รุนแรงหรือข้อความพร่ำเพ้อระบายความเจ็บปวดแต่สิ่งที่ปรากฏแก่สายตากลับกรีดลึกยิ่งกว่า มันคือเอกสารการเปลี่ยนนามสกุล ชื่อของเด็กชายต้นถูกเปลี่ยนจากนามสกุลของเขาไปใช้นามสกุลเดิมของพิมพ์เป็นที่เรียบร้อยในช่องลงชื่อยินยอมมีลายเซ็นของเขาประทับอยู่ลายเซ็นที่เขาเคยเซ็นทิ้งไว้ในกระดาษเปล่าเมื่อนานมาแล้วด้วยความสะเพร่าโดยไม่เคยเฉลียวใจเลยว่าวันหนึ่งภรรยาผู้แสนดีจะใช้มันเป็นอาวุธที่เชือดเฉือนที่สุดในการตัดเขาออกจากชีวิตลูก ไม่มีคำบอกลาไม่มีคำอธิบายมีเพียงความเด็ดขาดที่เงียบงัน เอกทรุดตัวลงบนพื้นบ้านที่เคยอบอุ่นเขากอดปึกกระดาษนั้นไว้แน่นราวกับจะเหนี่ยวรั้งเศษเสี้ยวของครอบครัวที่เหลืออยู่น้ำตาแห่งความรู้สึกผิดไหลบ่าออกมาอย่างไม่อาจกั้นแต่มันช่างเป็นน้ำตาที่ไร้ค่าในวันที่สายเกินไปเขารีบกดโทรศัพท์หาพิมพ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่สิ่งที่ตอบกลับมามีเพียงเสียงระบบอัตโนมัติที่เย็นชาว่าเลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ ความตื่นตระหนกพุ่งพล่านไปทั่วร่างเอกทิ้งถุงขนมและของฝากราคาแพงไว้บนพื้นอย่างไม่ไยดีเขาโผกลับไปที่รถเป้าหมายเดียวในใจคือบ้านของพ่อตาแม่ยาย ตลอดเส้นทางภาพความทรงจำเก่าๆไหลย้อนกลับมาเหมือนภาพยนตร์ที่ฉายซ้ำภาพรอยยิ้มของพิมในวันแต่งงานภาพอ้อมกอดที่เธอแสดงความดีใจตอนรู้ว่าตั้งครรภ์และภาพที่เจ็บปวดที่สุดคือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาภาพพิมพ์ที่กำลังจัดกระเป๋าให้เขาด้วยรอยยิ้มเศร้ารอยยิ้มที่เขาละเลยและไม่เคยสังเกตเห็นเลยว่ามันคือการบอกลาครั้งสุดท้าย โธ่เว้ยเอกสบทพลางทุบพวงมาลัยเพื่อระบายความอัดอั้น เมื่อถึงหน้าบ้านของพ่อตาแม่ยายบ้านหลังใหญ่ที่เขาเคยเข้าออกอย่างคุ้นเคยกลับดูแปลกตาและเงียบเชียบประตูรั้วเหล็กดัดถูกล็อกกุญแจไว้อย่างแน่นหนาเอกตะโกนเรียกสุดเสียงราวกับคนบ้า พ่อครับแม่ครับพิมพ์ออกมาคุยกับผมก่อน เนิ่นนานกว่าประตูบ้านจะเปิดออกแต่คนที่ก้าวออกมาไม่ใช่พิมพ์แต่เป็นพ่อตาของเขาชายวัยกลางคนที่เคยมีเมตตาบัดนี้ใบหน้ากลับเรียบเฉยจนน่าใจหายท่านเดินมาหยุดที่หลังประตูรั้วไม่แม้แต่จะยื่นมือมาไขกุญแจให้ลูกเขยคนเดิม พ่อครับพิมพ์อยู่ไหนให้ผมคุยกับพิมพ์เถอะผมอธิบายได้เอกละล่ำลักเสียงสั่นเครือด้วยความสิ้นหวัง พ่อตามองหน้าเอกด้วยสายตานิ่งสนิทราวกับกำลังมองคนแปลกหน้าที่ไม่มีความสำคัญใดๆอีกต่อไปท่านไม่ได้กล่าวโทษไม่ได้ขยับปากด่าทอแต่กลับยื่นกระดาษแผ่นเล็กๆลอดผ่านช่องประตูรั้วออกมาให้ พิมพ์ฝากนี่ไว้ให้คุณ เอกรีบรับเศษกระดาษแผ่นนั้นมา ความหวังสุดท้ายสั่นไหวอยู่ในมือน้อยๆของเขา หลักฐานแห่งความภักดีที่ถูกทำลาย เอกก้มลงมองสิ่งที่อยู่ในมือมันคือบิลใบเสร็จค่าโรงแรมและรูปถ่ายใบเล็กๆหลายใบภาพของเขาที่กำลังประคองกอดหญิงชู้ในร้านอาหารริมทะเลเมื่อสามเดือนก่อนและอีกหลายอิริยาบถที่ตอกย้ำความเริงร่าบนหยดน้ำตาของคนในครอบครัว เอกหน้าซีดเผือดราวกับเลือดในกายถูกสูบออกไปจนหมดพ่อครับคือผม พิมพ์รู้เรื่องนี้มาเกือบปีแล้วเสียงของพ่อตาหนักแน่นและบาดลึกเข้าไปในขั้วหัวใจลูกสาวผมอดทนรอให้คุณหยุดรอให้คุณคิดได้เองเพราะเห็นแก่น้องต้นแต่ทริปล่าสุดที่คุณโกหกว่าไปสัมมนาแต่มันคือการไปเสวยสุขบนความทุกข์ของคนอื่นนั่นคือฟางเส้นสุดท้ายของเธอ ผมขอโทษครับพ่อให้โอกาสผมเถอะเอกทรุดเข่าลงเกาะรั้วเหล็กเย็นเฉียบอย่างหมดรูป โอกาสมันหมดไปตั้งแต่วันที่คุณเลือกคนอื่นแล้วพ่อตาทิ้งท้ายด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความสมเพชก่อนจะหันหลังกลับอย่ามาที่นี่อีกพิมพ์กับหลานไม่ได้อยู่ที่นี่และพวกเขาก็ไม่อยากเจอคุณอีกต่อไป พ่อครับเดี๋ยวครับพ่อพิมพ์ไปไหน ไร้เสียงตอบรับมีเพียงเสียงประตูบ้านที่ปิดลงพร้อมกับการลงกลอนที่ดังสนั่นก้องไปทั้งโสตประสาท มันเป็นเสียงที่ประกาศชัดว่าโลกทั้งใบของเขาได้พังทลายลงแล้วด้วยน้ำมือของตัวเอง เอ็กซมซานกลับมาที่บ้านในสภาพที่ดูไม่ได้ร่างกายที่เคยสง่าผ่าเผยบัดนี้ห่อเหี่ยวเหมือนคนไร้วิญญาณเขาเดินผ่านห้องนั่งเล่นที่มืดสนิทไม่กล้าแม้แต่จะเปิดไฟเพราะกลัวว่าแสงสว่างจะตอกย้ำให้เห็นความว่างเปล่าที่เขาสร้างขึ้นมาเอง เขาพาตัวเองเข้าไปในห้องนอนที่เคยมีพิมพ์นอนเคียงข้างทิ้งตัวลงบนหมอนที่พิมพ์เคยหนุนกลิ่นหอมอ่อนๆของแชมพูที่เธอใช้ยังคงติดจางๆอยู่ที่ปลอกหมอนกลิ่นนั้นที่เขาเคยคุ้นชินบัดนี้กลับเหมือนใบมีดโกนที่กรีดลึกเข้าไปในใจทุกครั้งที่สูดดม ทันใดนั้นมือของเขาปัดไปโดนวัตถุบางอย่างใต้หมอนสมุดบันทึกปกหนังสีน้ำตาลเล่มเก่าเล่มที่พิมพ์มักจะพกติดตัวเสมอ ด้วยมือที่สั่นเทาเอกเปิดโคมไฟหัวเตียงและเริ่มเปิดอ่านหน้าแรกๆมันเต็มไปด้วยบันทึกพัฒนาการของลูกชายวันนี้น้องต้นเริ่มเดินได้แล้ววันนี้ลูกเรียกคำว่าพ่อเป็นคำแรกเอกยิ้มทั้งน้ำตาเมื่อเห็นลายมือที่ประณีตและเปี่ยมไปด้วยความรักของภรรยา แต่เมื่อเปิดไปถึงช่วงกลางเล่มรอยยิ้มของเขาก็เลือนหายไป วันที่ถูกบันทึกไว้ตรงกับช่วงที่เขาเริ่มกลับบ้านดึกและเริ่มตีตัวออกห่างตัวอักษรที่เคยเรียบร้อยเริ่มสั่นไหวด้วยหยดน้ำตาที่ทิ้งรอยคราบไว้บนกระดาษ วันนี้เอกบอกว่างานยุ่งแต่กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงที่ติดมากับเสื้อผ้าของเขามันกำลังฆ่าฉันให้ตายทั้งเป็นหน้าสุดท้ายของความอดทน วันนี้เอกบอกว่าติดประชุมแต่เพื่อนที่ทำงานบอกว่าเขาออกไปตั้งแต่บ่ายพิมพ์ทำกับข้าวรอจนเย็นชืดไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยอุ่นให้ใหม่หวังว่าเอกจะกลับมากินนะ เอกกลืนก้อนสะอื้นลงคออย่างยากลำบากเขาสะอื้นจนตัวโยนเขาจำวันนั้นได้แม่นวันที่เขาไปนั่งกินอาหารญี่ปุ่นอย่างสำราญใจกับผู้หญิงคนนั้นโดยทิ้งให้ภรรยานั่งมองอาหารที่เย็นชืดเพียงลำพังเขาพลิกหน้ากระดาษต่อไปเรื่อยๆยิ่งอ่านก็ยิ่งเหมือนโดนตบหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า พิมพ์รู้ทุกอย่าง เธอรู้แม้กระทั่งวันที่เขาแอบไปซื้อสร้อยข้อมือหรูให้ชูรักในขณะที่วันเกิดของเธอเองเขากลับซื้อเพียงเค้กจากร้านสะดวกซื้อมาให้แบบขอไปทีจนกระทั่งเขาพลิกมาถึงหน้าสุดท้ายหน้าที่ลงวันที่ไว้คือเมื่อวานนี้ก่อนที่เขาจะกลับมาถึง เอกถ้าเอกได้อ่านหน้านี้แปลว่าพิมพ์กับลูกคงไม่อยู่รบกวนชีวิตอิสระของเอกแล้วนะพิมพ์พยายามแล้วพิมพ์พยายามหลับตาข้างหนึ่งปิดหูข้างหนึ่งเพื่อรักษาคำว่าครอบครัวเอาไว้แต่เมื่อเอกเลือกที่จะพาคนอื่นมาเหยียบย่ำพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของเราพิมพ์ก็ต้องเลือกเหมือนกัน พิมพ์เลือกที่จะปกป้องหัวใจของลูกและปกป้องศักดิ์ศรีของพิมพ์เองพิมพ์ไม่ได้หนีเพราะเกลียดเอกนะแต่พิมพ์หนีเพราะพิมพ์ยังรักเอกและพิมพ์ทนเห็นคนที่พิมพ์รักทำลายตัวเองและครอบครัวไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วลาก่อนนะความรักของพิมพ์ ข้อความจบลงเพียงแค่นั้นพร้อมกับรอยคราบน้ำตาที่หยดลงบนกระดาษจนหมึกซึมเป็นวงกว้าง โฮเอกปล่อยโฮออกมาอย่างไม่อายใครในห้องที่มืดมิดและเงียบงันเขาเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าภายใต้ท่าทีที่นิ่งเฉยของพิมพ์เธอต้องแบกรับความเจ็บปวดไว้มากมายมหาศาลขนาดไหนเขาไม่ได้แค่เสียภรรยาไปแต่เขากำลังสูญเสียผู้หญิงคนเดียวในโลกที่รักเขาด้วยจิตวิญญาณไปตลอดกาล ในขณะที่เขากำลังจมกองน้ำตาเสียงโทรศัพท์มือถือก็ดังแทรกขึ้นมาขัดจังหวะความโศกเศร้าเบอร์ที่ปรากฏไม่ใช่พิมพ์แต่เป็นเลขาจากบริษัท คะคุณเอกคะแย่แล้วค่ะเสียงปลายสายตื่นตระหนกจนใจเสียบัญชีร่วมที่คุณเอกเปิดไว้สำหรับกองทุนการศึกษาของน้องต้นถูกถอนปิดบัญชีไปหมดแล้วค่ะและ และอะไรเอกตะคอกถามทั้งที่ลึกๆในใจเขารู้อยู่แล้วว่าพายุกำลังจะพัดมา และหุ้นส่วนที่คุณเอกเพิ่งเซ็นสัญญาไปเมื่อสัปดาห์ก่อนเขาแจ้งยกเลิกสัญญาและฟ้องเรียกค่าเสียหายทั้งหมดค่ะ เพชรแท้ที่แลกด้วยก้อนกรวด เขาสั่งฟ้องเราค่ะคุณเอกเขาบอกว่าได้รับข้อมูลการทุจริตบางอย่างและแหล่งข่าวบอกว่าหลักฐานแน่นแน่นหนามากจนเราดิ้นไม่หลุดเลยค่ะ โทรศัพท์ร่วงหลุดจากมือของเอกวินาทีนั้นเขารู้ซึ้งแล้วว่าพิมไม่ได้แค่พาลูกหนีแต่เธอกำลังเอาคืนและเป็นการเอาคืนที่เลือดเย็นที่สุดเธอใช้ความนิ่งเงียบเก็บรวบรวมความผิดพลาดของเขามาเป็นอาวุธสังหารในวันที่เขาไม่เหลือใคร ท่ามกลางมรสุมชีวิตที่โหมกระหน่ำเอกขับรถฝ่าสายฝนที่ตกหนักจนมองไม่เห็นทางเขามุ่งตรงไปยังคอนโดหรูใจกลางเมืองที่พักของมินชูรักที่เขาเพิ่งพาไปเริงร่าที่ทะเลมาเมื่อวานในนาทีที่มืดแปดด้านเขาต้องการใครสักคนมาโอบกอดบอกว่าไม่เป็นไรและพร้อมจะยืนเคียงข้างเขาเอกปลอบใจตัวเองอย่างคนเขลาว่าอย่างน้อยเขาก็ยังมีมินอย่างน้อยความรักครั้งใหม่นี้ก็คือของจริง เขาเคาะประตูห้องของมินรัวๆด้วยความร้อนรนมินมินเปิดประตูหน่อยผมเอกเอง ประตูเปิดออกแต่เพียงแค่ครึ่งเดียวมินยืนขวางทางไว้เธอแต่งตัวสวยจัดเต็มยศราวกับกำลังจะออกไปรื่นเริงที่ไหนสักแห่งใบหน้าที่เคยออดอ้อนออดสะบัดนี้ฉาบด้วยความเย็นชาและรำคาญใจอย่างปิดไม่มิด มาทำไมดึกป่านนี้เอกมินกำลังจะรีบไปธุระน้ำเสียงของเธอห้วนสั้นราวกับคนแปลกหน้า มินผมแย่แล้วพิมพ์ทิ้งผมไปพิมพ์พาลูกหนีไปแล้วและบริษัทบริษัทกำลังจะโดนฟ้องผมกำลังจะหมดตัวเอกระบายความอัดอั้นออกมาหวังความเห็นใจแต่สิ่งที่ได้รับกลับเป็นเพียงเสียงถอนหายใจยาว มินรู้แล้วเธอยกมือขึ้นกอดอกข่าวเรื่องบริษัทคุณโกงบัญชีมันกระจายไปทั่วกลุ่มนักลงทุนแล้วเพื่อนมินส่งข่าวมาบอกตะกี้เอง เอกงักกึกคุณรู้แล้วและคุณไม่ห่วงผมเลยเหรอ มินหัวเราะในลำคอมันเป็นเสียงหัวเราะที่บาดลึกยิ่งกว่าคมมีดห่วงเหรอเอกฟังนะเราตกลงกันว่าเราคบกันแบบวินวินมินให้ความสุขให้เวลาส่วนคุณให้เงินแต่ถ้าคุณหมดตัวแถมมีคดีติดตัวข้อตกลงมันก็จบ คุณพูดแบบนี้ได้ยังไงผมทิ้งลูกเมียมาหาคุณนะเอกตะคอกเสียงหลงความโกรธแค้นแล่นขึ้นหน้า คุณเลือกเองต่างหากมินสวนกลับทันควันอย่ามาโทษมินคุณมันคนเห็นแก่ตัวพอเมียจับได้พอหมดหนทางก็จะวิ่งมาหาที่หลบภัยเสียใจด้วยนะที่นี่ไม่ใช่สถานสงเคราะห์ ทันใดนั้นเสียงผู้ชายอีกคนดังมาจากในห้องมินเสร็จหรือยังครับเดี๋ยวไปงานสายนะ เอกตาเบิกโพรงเขามองข้ามไหล่มินเข้าไปเห็นชายหนุ่มรูปร่างดีเดินออกมาด้วยท่าทีสนิทสนม ไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะมินหันไปส่งยิ้มหวานให้ผู้ชายคนนั้นก่อนจะหันกลับมามองเอกด้วยสายตาเหยียดหยามเป็นครั้งสุดท้ายกลับไปซะเอกแล้วไม่ต้องมาที่นี่อีกรปภข้างล่างเขามีคำสั่งห้ามคุณขึ้นมาแล้ว ปัง ประตูถูกปิดใส่หน้าอย่างแรงเอกยืนตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาปวินาทีนั้นความจริงกระแทกหน้าเขาอย่างจังจนแทบกระอักเลือดเขาเพิ่งสำนึกได้ว่าเขาเอาเพชรแท้ที่ยอมลำบากสร้างชีวิตมาด้วยกันอย่างพิมพ์ไปแลกกับก้อนกรวดเคลือบสีที่ฉูดฉาดแต่ไร้ค่าอย่างมิน เขาเสียภรรยาที่รักเขาที่สุดเสียลูกที่เป็นแก้วตาดวงใจและตอนนี้เขากำลังจะสูญเสียทุกอย่างแม้กระทั่งศักดิ์ศรีของความเป็นคนอิสรภาพของเธอนรกของเขา เอกค่อยๆทรุดตัวลงนั่งพิงประตูห้องที่เพิ่งถูกปิดใส่หน้าน้ำตาไหลพรากผสมกับเสียงสะอื้นที่น่าสมเพชท่ามกลางทางเดินที่เงียบเหงาบัดนี้เขาไม่เหลือใครเลยจริงๆความสนุกชั่วครั้งชั่วคราวแลกมาด้วยการสูญเสียเกียรติยศทรัพย์สินและที่สำคัญที่สุดคือศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ สามเดือนผ่านไปแต่สำหรับเอกมันยาวนานราวกับผ่านไปสามสิบปี สภาพของเอกในตอนนี้แทบไม่เหลือเค้าโครงของผู้บริหารหนุ่มไฟแรงคนเดิมร่างกายซูบผอมจนเห็นกระดูกหนวดเครารุงรังเสื้อเชิ้ตที่เคยรีดเรียบยับยุยี่และหมองหม่นเขาถูกบีบให้ออกจากบริษัทหลังจากคดีทุจริตถูกกระชากหน้ากากออกทรัพย์สินส่วนใหญ่ถูกยึดและขายทอดตลาดเพื่อชดใช้หนี้สินแม้แต่บ้านเดี่ยวหลังงามที่เคยเป็นเรือนหอก็รอวันถูกธนาคารยึดในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เอกนั่งเหม่อลอยอยู่ท่ามกลางลังกระดาษที่บรรจุเศษเสี้ยวของชีวิตที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดบนโต๊ะญี่ปุ่นตัวเตี้ยมีขวดเหล้าราคาถูกวางเด่นอยู่ข้างซองเอกสารสีน้ำตาลซองที่เขาเจียดเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตจ้างนักสืบเอกชนเพื่อตามหาหัวใจที่เขาทำหลุดมือไป มือที่สั่นเทาจากฤทธิ์แอลกอฮอล์ค่อยๆหยิบรูปถ่ายออกมาดูทีละใบ รูปแรกคือพิมพ์ในชุดกันเปื้อนเรียบง่ายเธอกำลังจัดขนมในตู้เค้กของร้านกาแฟเล็กๆแห่งหนึ่งท่ามกลางขุนเขาทางภาคเหนือใบหน้าของเธอไร้ซึ่งเครื่องสำอางราคาแพงแต่กลับดูผ่องใสและมีชีวิตชีวายิ่งกว่าตอนที่ยังสวมหัวโขนเป็นภรรยาของเขาเสียอีก รูปที่สองน้องต้นในชุดนักเรียนโรงเรียนท้องถิ่นกำลังวิ่งเตะบอลกับเพื่อนใหม่รอยยิ้มของลูกกว้างจนเห็นฟันหลอเป็นรอยยิ้มที่ใสสะอาดรอยยิ้มที่เอกจำไม่ได้แล้วว่าเห็นมันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ในตอนที่เขายังอยู่บ้านหลังนั้น และรูปสุดท้ายรูปที่กรีดหัวใจของเอกจนเป็นแผลเหวอะพิมพ์กำลังนั่งยองยองผูกเชือกรองเท้าให้ลูกโดยมีผู้ชายคนหนึ่งยืนถือกระเป๋านักเรียนรออยู่ข้างๆเขาแต่งตัวธรรมดาดูเป็นคนซื่อๆแต่สายตาที่เขามองพิมพ์และลูกนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นและห่วงใยอย่างที่เอกไม่เคยมีให้ ทำไมเอกพึมพำเสียงแหบแห้งทำไมคุณดูมีความสุขจังพิมพ์ทั้งที่ไม่มีผม คำตอบนั้นชัดเจนอยู่ในรูปถ่ายเหล่านั้นพิมพ์ไม่ได้แค่หนีไปจากเขาแต่เธอหลุดพ้นจากขุมนรกและความทุกข์ทรมานที่เขามอบให้ต่างหากเธอเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เรียบง่ายแต่จริงใจชีวิตที่ไม่มีคำลวงชีวิตที่มีแต่ความสงบสุข เอกซุกหน้าลงกับเขาปล่อยให้ความเงียบในบ้านที่กำลังจะถูกยึดตอกย้ำความล้มเหลวของชีวิตเขาแลกเพชรในมือกับเศษแก้วที่บาดลึกและในวันนี้เขาก็ต้องยอมรับความจริงที่ว่าเขาคือคนแปลกหน้าในโลกที่แสนสุขของเมียและลูกไปตลอดกาล เถ้าถ่านแห่งความทรงจำและลมหายใจสุดท้าย ชีวิตที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยความสุขที่แท้จริงของพิมพ์คือคำตอบที่ตอกย้ำว่าเขาคือส่วนเกินในชีวิตของเธอไปเสียแล้ว ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูหน้าบ้านดังขึ้นเอกสะดุ้งสุดตัวเขารีบเก็บรูปถ่ายยัดใส่กระเป๋าเสื้ออย่างลนลานหัวใจที่ตายด้านไปแล้วกลับเต้นรัวด้วยความหวังอันน้อยนิดหรือจะเป็นพิมพ์เธอเปลี่ยนใจกลับมาหาเขาใช่ไหม เขารีบวิ่งไปเปิดประตูด้วยความหวงแหนแต่ความจริงกลับเป็นหมัดฮุกที่ซัดเข้ากลางหน้าคนที่ยืนอยู่คือเจ้าหน้าที่ธนาคารสองคนในชุดสุภาพที่ดูห่างเหินและเย็นชา ขอโทษครับคุณเอกครบกำหนดเส้นตายแล้วครับเราจำเป็นต้องเชิญคุณออกจากบ้านภายในวันนี้เพื่อดำเนินการปิดล็อกทรัพย์สินครับ เอกยืนนิ่งขาแข้งอ่อนแรงจนแทบพยุงไม่อยู่เขาค่อยๆหันกลับไปมองภายในบ้านที่ว่างเปล่าเป็นครั้งสุดท้ายภาพความทรงจำเริ่มซ้อนทับขึ้นมาอย่างทารุณตรงนั้นพิมพ์เคยนั่งดูทีวีและยิ้มให้เขาตรงนั้นลูกชายเคยหัดคลานต่อแตะและโต๊ะกินข้าวตัวนั้นที่พวกเขาเคยล้อมวงฉลองวันเกิดอย่างมีความสุข บัดนี้ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยแม้แต่ที่ซุกหัวนอน เอกเดินโซซะโซเซออกจากบ้านพร้อมกระเป๋าเป้ใบเดียวแดดที่ร้อนระอุแผดเผาผิวหนังแต่เขากลับรู้สึกหนาวเหน็บเข้าไปถึงขั้วหัวใจเขาเดินไปตามทางเท้าอย่างไร้จุดหมายในกระเป๋ามีเพียงรูปถ่ายของครอบครัวที่เขาเคยทิ้งขว้างสมบัติชิ้นเดียวที่เหลืออยู่เพื่อตอกย้ำความโง่เขลาของตัวเองไปจนวันตาย ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์เครื่องเก่าในกระเป๋าก็ดังขึ้นเบาๆเป็นเบอร์แปลกที่เขาไม่คุ้นตา สวัสดีครับนั่นคุณเอกใช่ไหมครับเสียงผู้ชายปลายสายดูเคร่งเครียดใช่ครับใครครับผมโทรมาจากโรงพยาบาลครับคุณแม่ของคุณล้มในห้องน้ำตอนนี้อาการโคม่าท่านเพ้อเรียกหาแต่ชื่อคุณกับคุณพิมพ์คุณรีบมาตอนนี้ได้ไหมครับ วาระสุดท้ายและการลดทิฐิ กลิ่นยาฆ่าเชื้อที่รุนแรงและเสียงเครื่องช่วยหายใจที่ดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอบีบคั้นหัวใจของเอกจนแทบแตกสลาย ในที่สุดเขาก็ต้องสลัดทิฐิและศักดิ์ศรีที่เคยพองตัวทิ้งไปจนสิ้นเพื่อทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตที่พังทลายนี้เขายืนอยู่ข้างเตียงผู้ป่วยวิกฤตในห้อง ไอ ซี ยู มองดูร่างผอมบางของแม่ที่มีสายระยงระยางเต็มไปหมด แม่ผู้ที่เคยแข็งแรงผู้ที่เคยทำกับข้าวรอเขาทุกเย็นและเคยบ่นด้วยความรักเรื่องที่เขากลับบ้านดึกบัดนี้นอนนิ่งสนิทราวกับร่างที่ไร้วิญญาณ แม่ครับเอกอยู่นี่แล้วนะเอกกระซิบข้างหูแม่เบาๆน้ำตาหยดลงบนผ้าปูที่นอนสีขาวสะอาดมือของเขากุมมือแม่ที่เย็นเฉียบไว้แน่นราวกับจะขอร้องต่อโชคชะตาว่าอย่าเพิ่งพรากสิ่งสุดท้ายในชีวิตเขาไปในวันที่เขาล้มละลายไม่เหลือใครแบบนี้เลยครั้งสุดท้ายของลมหายใจและโอกาส เปลือกตาของหญิงชราค่อยๆขยับสั่นไหวก่อนจะปรือขึ้นอย่างยากลำบากสายตาที่ฝ้าฟางพยายามโฟกัสมาที่ลูกชายคนเดียวก่อนจะกวาดมองไปรอบห้องราวกับกำลังมองหาใครอีกคนที่เฝ้าคำนึงถึง พิมพ์พิมพ์เหรอลูกเสียงของแม่แหบพร่ายิ่งกว่าเสียงกระซิบไม่อยากเจอพิมพ์อยากกอดตาต้น เอกสะอึกจนพูดไม่ออกความจุกแน่นแล่นขึ้นมาตีตื้นที่คอหอยเขาจะกล้าบอกแม่ได้อย่างไรว่าเขาทำลายวิมานนั้นจนพังพินาศไปแล้วเขาจะกล้าสารภาพได้อย่างไรว่าพิมพ์คงเกลียดเขาจนไม่อยากจะกลับมาเหยียบที่นี่อีก แม่พักก่อนนะพิมพ์พิมพ์เขายุ่งครับเอกพยายามโกหกแต่เสียงของเขาสั่นเครือจนความจริงรั่วไหลออกมา แม่มองหน้าเอกด้วยสายตาที่รู้ทันแม้เรี่ยวแรงจะริบหรี่แต่สัญชาตญาณความเป็นแม่ยังคงเฉียบคมท่านบีบมือเอกเบาๆราวกับจะปลอบประโลมและตักเตือนในคราวเดียวกันแล้วน้ำตาก็ไหลออกมาทางหางตา แม่รู้เอกทำผิดใช่ไหมไปตามน้องมานะลูกแม่ขอเป็นครั้งสุดท้าย คำว่าครั้งสุดท้ายราวกับสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจเอกรู้ดีว่าเวลาของแม่เหลือไม่มากแล้วเขาวิ่งออกจากห้อง ไอ ซี ยู อย่างเสียสติมือควานหาเศษเหรียญในกระเป๋าเพื่อไปที่ตู้โทรศัพท์สาธารณะเพราะโทรศัพท์มือถือของเขาถูกตัดสัญญาณไปนานแล้ว นิ้วที่สั่นเทากดเบอร์บ้านของพ่อตาแม่ยายเบอร์เดียวที่เขาจำได้ขึ้นใจและเป็นเบอร์ที่เขาถูกสั่งห้ามโทรติดต่อไปตลอดชีวิต ฮัลโหลเสียงพ่อตารับสายน้ำเสียงยังคงแข็งกร้าวและเย็นชา พ่อครับผมเอกนะครับอย่าเพิ่งวางสายเอกตะโกนแข่งกับเสียงสะอื้นแม่ผมแม่ผมกำลังจะไปแล้วครับพ่อท่านอยากเจอพิมพ์ท่านอยากเจอน้องต้นผมกราบละครับพ่อให้พิมพ์มาหน่อยได้ไหมผมจะไม่ให้พิมพ์เห็นหน้าผมก็ได้ผมจะหลบไปอยู่ที่อื่นขอแค่ให้แม่ได้ลาลูกสะใภ้กับหลาน เอกทรุดตัวลงนั่งกับพื้นตู้โทรศัพท์ร้องไห้โฮออกมาอย่างไม่อายใครที่เดินผ่านไปมาผมขอแค่นี้จริงๆครับพ่อผมยอมทุกอย่างแล้ว ปลายสายเงียบไปนานแสนนานจนเอกแทบใจสลายก่อนจะมีเสียงถอนหายใจยาวเหยียด พิมพ์เขารู้เรื่องแม่คุณป่วยตั้งแต่เมื่อวานแล้วเสียงพ่อตาอ่อนลงเล็กน้อยเพื่อนพยาบาลของพิมพ์โซไปบอกพิมพ์เขาขึ้นเครื่องบินมาจากเชียงใหม่ตั้งแต่เช้าแล้วป่านนี้คงใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้วล่ะ เอกงักไปครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆวางหูโทรศัพท์ลงช้าๆพิมพ์รู้เรื่องก่อนเขาเสียอีกและเธอก็รีบมาทันทีโดยไม่ต้องรอให้เขาร้องขอความละอายใจถาโถมเข้าใส่เอกอีกครั้งผู้หญิงที่เขาหักหลังและทำร้ายจิตใจอย่างแสนสาหัสกลับยังมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่และกตัญญูต่อแม่ของเขาเสมอไม่ว่าเขาจะเลวร้ายแค่ไหนแต่พิมพ์แยกแยะได้เสมอว่าใครคือคนที่เธอควรเคารพรัก เอกรีบวิ่งกลับไปที่หน้าห้อง ไอ ซี ยู เขาตั้งใจแล้วว่าเขาจะไม่เสนอหน้าให้พิมพ์ต้องขุ่นเคืองใจเขาจะแอบดูอยู่ห่างๆตามสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อ ทันใดนั้นประตูลิฟต์ก็เปิดออกร่างที่คุ้นตาในชุดสีขาวเรียบง่ายก้าวออกมาพร้อมกับเด็กชายตัวน้อยพิมพ์ดูผอมลงเล็กน้อยแต่แววตาของเธอยังคงสงบนิ่งและมั่นคง บทเรียนสุดท้ายสู่แสงสว่างที่ปลายทาง เอกรีบหลบเข้ามุมเสาหัวใจเต้นระรัวจนแทบหลุดออกมานอกอกสภาพของเขาในตอนนี้ช่างห่างไกลกับคำว่าอดีตสามีของพิมพ์ผู้สง่างามเขาเห็นเธอหยุดคุยกับพยาบาลด้วยแววตาที่ยังคงเด็ดเดี่ยวก่อนที่สายตาคู่นั้นจะกวาดมองหาใครบางคนและหยุดลงตรงที่เขาซ่อนตัวอยู่ เอกตั้งท่าจะหันหลังหนีด้วยความละอายใจที่กัดกินลึกถึงกระดูกแต่เสียงใสๆของเด็กน้อยกลับตรึงเท้าเขาไว้ราวกับมนต์สะกด พ่อครับ น้องต้นจำพ่อได้แม่นยำแม้ใบหน้าของพ่อจะทรุดโทรมเพียงใดเด็กน้อยสะบัดมือแม่แล้ววิ่งเข้าหาเอกสุดกำลังเอกทรุดตัวลงคุกเข่ากางแขนรับร่างเล็กๆที่พุ่งเข้ามากอดคอเขาแน่นจนลมหายใจสะดุด พ่อหายไปไหนมาต้นคิดถึงพ่อครับ คำถามซื่อๆนั้นทำลายกำแพงทิฐิที่เหลืออยู่จนพังทลายเอกกอดลูกแน่นสะอื้นจนตัวโยนพ่อขอโทษพ่อขอโทษนะลูก พิมพ์เดินตามมายืนตรงหน้าเธอมองอดีตสามีด้วยสายตาที่อ่านไม่ออกมันไม่ใช่ความอาฆาตแต่เป็นความเวทนาที่ลึกซึ้งลุกขึ้นเถอะเอกแม่รอพวกเราอยู่อย่าให้ท่านต้องห่วงหน้าพะวงหลังในวาระสุดท้ายเลย เธอไม่ได้ด่าทอแต่กลับยื่นทิชชู่ให้เขาเช็ดน้ำตาอย่างเรียบง่ายทว่าเปี่ยมไปด้วยความเมตตาเอกจูงมือน้องต้นเดินตามพิมพ์เข้าไปในห้อง ไอ ซี ยู วินาทีที่ประตูกระจกเลื่อนเปิดออกร่างบนเตียงที่นิ่งสงบมาตลอดก็ค่อยๆหันมารอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้าที่ซีดเซียวเมื่อภาพที่ท่านรอคอยภาพครอบครัวที่พร้อมหน้าปรากฏต่อสายตา แม่ครับเอกมาแล้วครับแม่หลานก็มาแล้ว แม่ขยับมือที่สั่นเทาไปหาพิมพ์พิมพ์รีบเข้าไปกุมมือนั้นไว้แนบแก้มขอบใจนะลูกที่มาเสียงของแม่แผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน พิมพ์ต้องมาสิคะแม่แม่ดีกับพิมพ์ขนาดนี้แม่ไม่ต้องห่วงอะไรนะพิมพ์สัญญาพิมพ์จะดูแลตาต้นให้เป็นคนดีเหมือนที่คุณย่าสอน แม่บีบมือพิมพ์เบาๆก่อนจะดึงมือของเอกและพิมพ์มาวางซ้อนกันบนมือของท่านเป็นครั้งสุดท้ายเอกแม่ไม่มีสมบัติอะไรให้ลูกแล้วนะแม่มีแค่ความรักรักษาที่มีค่าที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุดนะลูกเป็นพ่อที่ดีชดเชยให้ลูกนะ ครับแม่เอกสัญญาเอกสาบานครับแม่ แม่ยิ้มเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะหลับตาลงอย่างสงบพร้อมกับเส้นกราฟบนจอมอนิเตอร์ที่กลายเป็นเส้นตรงยาวเสียงร้องไห้ของเอกดังระงมแต่มันไม่ใช่แค่การสูญเสียแต่มันคือการร้องไห้เพื่อชะล้างจิตใจที่มืดบอดของตัวเองท่ามกลางความโศกเศร้าพิมวางมือบนไหล่เขาเบาๆการปลอบโยนในฐานะเพื่อนมนุษย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เศษแก้วที่ไม่อาจต่อแต่ทางเดินที่สร้างใหม่ หลังงานศพที่พิมพ์ช่วยจัดการจนวินาทีสุดท้ายท่ามกลางความเงียบใต้ต้นไม้ใหญ่ในวัดเอกเอ่ยขอบคุณด้วยความซึ้งใจผมไม่รู้จะชดใช้บุญคุณคุณยังไงพิมพ์ ไม่ต้องชดใช้อะไรหรอกเอกพิมพ์ทำเพื่อแม่และลูกให้ต้นเขาเห็นว่าพ่อแม่ยังคุยกันได้ไม่ใช่เกลียดกันจนมองหน้าไม่ติด แล้วเรื่องของเราความหวังเล็กๆก่อตัวขึ้นในใจเอก มันจบไปแล้วเอกพิมพ์สวนกลับทันควันแต่นุ่มนวลใบหย่าที่เซ็นทิ้งไว้พิมพ์จัดการเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราเป็นแค่พ่อและแม่ของต้นเท่านั้น เอกหน้าชาเมื่อพิมพ์อธิบายถึงแก้วที่แตกไปแล้วแม้จะพยายามต่ออย่างไรรอยร้าวก็ยังคงอยู่และถ้าฝืนกำไว้แน่นเกินไปคนที่เจ็บจนเลือดไหลก็คือเธอเอง พรุ่งนี้พิมพ์จะพาลูกกลับเชียงใหม่เธอยื่นซองจดหมายสีขาวให้เขาไม่ใช่เงินแต่ในนี้มีกระดาษปากกาและสแตมป์พร้อมที่อยู่ร้านของพิมพ์ เธอมองเอกตั้งแต่หัวจรดเท้าด้วยสายตาที่เป็นบทเรียนที่ไม่อนุญาตให้เอกไปหาลูกตอนนี้สภาพเอกตอนนี้ยังไม่พร้อมจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกเอกต้องพิสูจน์ตัวเองไปหางานทำยืนด้วยขาตัวเองให้ได้ไม่ต้องรวยเหมือนเมื่อก่อนแค่เป็นคนดีที่มีความรับผิดชอบถ้าคิดถึงลูกให้เขียนจดหมายมาพิมพ์จะอ่านให้ลูกฟัง ผมสัญญาพิมพ์ผมจะทำให้ได้ กังฟูแบกผักและโอกาสครั้งที่สอง หนึ่งเดือนต่อมาในป่าคอนกรีตที่โหดร้ายเอกในชุดซอมซ่อเดินสมัครงานจนรองเท้าสึกแต่ประวัติที่ด่างพร้อยทำให้ทุกประตูถูกปิดใส่หน้าจนกระทั่งเขาหยุดอยู่หน้าโกดังรับสมัครคนงานแบกหามวันละสี่ร้อยบาท จากอดีตผู้บริหารสู่คนงานแบกเข่งผักกาดหามรุ่งหามค่ำเหงื่อที่ไหลเข้าตาและความปวดร้าวตามร่างกายคือสิ่งที่ย้ำเตือนถึงมูลค่าของเงินที่สุจริตคืนนั้นในห้องเช่ารูหนูเอกบรรจงเขียนจดหมายฉบับแรกถึงลูกเล่าเรื่องราวการเป็นคนแบกผักด้วยความภาคภูมิใจ เวลาผ่านไปหกเดือนเข้าสู่ฤดูหนาวที่เชียงใหม่ พิมพ์เปิดจดหมายฉบับที่หกให้ลูกฟังลายมือของเอกดูมั่นคงขึ้นไม่สั่นไหวเหมือนฉบับแรกๆมันเล่าถึงการได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าคนงานและการเก็บเงินซื้อรองเท้าใหม่ให้น้องต้นสำหรับคนอื่นมันอาจเป็นเรื่องธรรมดาแต่สำหรับลูกชายมันคือเรื่องเล่าของฮีโร่ พิมพ์ตัดสินใจหยิบปากกาเขียนข้อความสั้นๆลงหลังรูปวาดกังฟูแบกผักของลูกแล้วส่งกลับไปที่กรุงเทพ ที่นั่นเอกเปิดซองจดหมายด้วยมือที่สั่นยิ่งกว่าตอนแบกปูนรูปวาดของลูกทำให้เขาหัวเราะทั้งน้ำตาแต่ข้อความข้างหลังรูปกลับทำให้หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบหยุด ต้นชอบรูปกังฟูแบกผักมากขอบคุณนะที่รักษาสัญญาและไม่ยอมแพ้ปลอถ้าสงกรานต์นี้เก็บเวลาได้ลองขึ้นมาเที่ยวเชียงใหม่ไหมต้นเขาบ่นว่าอยากเตะบอลกับพ่อ เอกอ่านข้อความนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าประตูที่เคยปิดตายถูกแง้มออกมาเพียงนิดแต่มันคือแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเขาพับจดหมายเก็บใส่กระเป๋าเสื้อตรงตำแหน่งหัวใจสูดลมหายใจลึกๆแล้วเดินผิวปากออกไปทำงาน ก้าวเท้าไปบนถนนสายเดิมแต่จุดหมายปลายทางของชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป